The eighty-fifth hour.
การฝากข้อความทางโทรศัพท์ Leaving a message.
เมื่อคืนพีชโทรหากิทำไมปิดเครื่องล่ะคะ เป็นห่วงแทบแย่
ไม่ได้ปิดนะคะ สงสัยแบตหมดละมั้ง
พีชฝากข้อความเอาไว้อะค่ะ แต่ว่าคิดว่ากิคงไม่ได้ฟังแน่เลย
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะพีช บางทีกิก็เข้าไปฟังนะคะ
หรอคะ แล้ววันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันคะ
ไหนๆพีชก็กำลังคุยกันถึงเรื่องการฝากข้อความอยู่พอดี งั้นวันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องการฝากข้อความทางโทรศัพท์ หรือ leaving a message กันดีกว่าค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราพาเพื่อนๆไปฟังบทสนทนาตัวอย่าง การฝากข้อความทางโทรศัพท์กันดีกว่าไหมคะพีช
ดีเลยค่ะ
Conversation. Hello, I'm Patrick Simpson from Best Building Company. May I speak to Mister Potter, please?
Um, I'm afraid Mister Potter is not at his desk right now. Would you like to leave a message?
Could you tell him to call me back at zero two, two four two, two two four four?
Could you repeat the telephone number, please?
Yes, zero two, two four two, two two four four.
Okay, that's Mister Patrick Simpson's from Best Building Company. Your telephone number is oh two, two four two, two two four four, right?
That's right.
I'll give him your message immediately.
Thank you very much.
สำนวนที่ใช้ในการฝากข้อความทางโทรศัพท์ มีมากมายเลยนะคะกิ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะพีช แต่เพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะ กิจจะขอแยกประเภทสำนวนที่ใช้ในการฝากข้อความทางโทรศัพท์เป็นสองประเภทนะคะ ประเภทแรกคือสำนวนที่ใช้ถามคู่สนทนาว่าต้องการฝากข้อความไว้หรือไม่ ซึ่งวันนี้นะคะ กิมีตัวอย่างสำนวนที่ใช้ถามคู่สนทนาว่าต้องการฝากข้อความไว้หรือไม่มาฝากเพื่อนๆสามสำนวนค่ะ สำนวนแรกนะคะคือ Would you like to leave a message? ซึ่งหมายถึงคุณต้องการฝากข้อความไว้ไหมคะ สำนวนนี้นะคะมีความสุภาพและเป็นทางการมากค่ะ ซึ่งเพื่อนๆจะได้ยินบ่อยๆ เวลาที่ไปติดต่อกับหน่วยงานหรือบริษัทต่างๆค่ะ
ค่ะ สำนวนที่สองนะคะ คือ I will tell him your message if you like หมายถึง ดิฉันจะบอกข้อความของคุณให้เขาถ้าคุณต้องการค่ะ สำนวนนี้นะคะจะมีความเป็นทางการน้อยลงมานิดนึงค่ะ
และสำนวนสุดท้ายนะคะที่กินำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้คือ You could leave her your message. I'll tell her immediately. ซึ่งหมายถึงคุณสามารถฝากข้อความถึงหล่อนได้นะคะ ดิฉันจะบอกหล่อนให้ทันทีค่ะ แล้วสำนวนที่ใช้ในการฝากข้อความทางโทรศัพท์อีกประเภทหนึ่งคืออะไรคะพีช
สำนวนที่ใช้ในการฝากข้อความทางโทรศัพท์อีกประเภทหนึ่ง คือสำนวนที่ใช้ฝากข้อความกับคู่สนทนาค่ะ แล้ววันนี้พีชมีตัวอย่างสำนวนที่ใช้ฝากข้อความกับคู่สนทนามาฝากเพื่อนๆ สาม สำนวนค่ะ สำนวนแรกนะคะคือ Could you please tell him to call me at zero two two four two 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 four four หมายถึงคุณช่วยบอกเขาให้โทรกลับหาดิฉันที่หมายเลข ศูนย์สอง สองสี่สอง สองสองสี่สี่ ได้ไหมคะ
และสำนวนที่สองนะคะคือ Is it possible if you tell him to send me the price list at the fax number zero two four four five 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 four four please? ซึ่งหมายถึงจะเป็นไปได้ไหมคะ ถ้าคุณจะช่วยบอกเขาให้เขาส่งใบแจ้งรายการราคามาให้ดิฉันที่หมายเลขแฟกซ์ ศูนย์สองสี่สี่ห้าห้าห้าสี่สี่
ค่ะ และสำนวนสุดท้ายนะคะ ที่ใช้ในการฝากข้อความกับคู่สนทนาก็คือ Would you please tell her I will arrive at company at three p m หมายถึง คุณช่วยบอกหล่อนหน่อยได้ไหมคะว่าดิฉันจะมาถึงบริษัทตอนบ่ายสาม
ในการเลือกใช้สำนวนนะคะที่ใช้ในการฝากข้อความทางโทรศัพท์ เพื่อนๆก็สามารถนำสำนวนที่พีชและกินำมาฝากนะคะ ไปประยุกต์ใช้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ